เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ 2 กันยายน 2025 หัวข้อ ความเชื่อที่ปราศจากการกระทำ ข้อพระคำหลัก ยากอบ บทที่2ข้อที่ 17 17 ทำนองเดียวกัน ลำพังความเชื่อ ถ้าไม่มีการปฏิบัติ ก็เป็นสิ่งที่ตายแล้ว อ่านพระคัมภีร์ ยากอบ บทที่2ข้อที่ 20 ถึง 26 20 คนโฉดขลาวเอ๋ย ท่านต้องการให้พิสูจน์ว่าความเชื่อที่ไม่มีการประพฤตินั้นไร้ผลหรือ 21 อับราฮัมบรรพบุรุษของเรา ถวายอิสอัคบุตรของท่านบนแท่นบูชา จึงถูกชำระให้ชอบธรรมเพราะการประพฤติไม่ใช่หรือ 22 ท่านก็เห็นแล้วว่า ความเชื่อนั้นทำงานควบคู่กับการประพฤติของเขา และความเชื่อก็สมบูรณ์โดยการประพฤตินั้น 23 และพระคัมภีร์ก็สำเร็จตามที่กล่าวไว้ว่า อับราฮัมเชื่อพระเจ้า และพระองค์ทรงถือว่าเขาชอบธรรม และเขาได้ชื่อว่าเป็นสหายของพระเจ้า 24 พวกท่านก็เห็นแล้วว่า คนหนึ่งคนใดจะถูกชำระให้ชอบธรรมได้ก็เพราะการประพฤติ และไม่ใช่เพราะความเชื่อเพียงอย่างเดียว 25 เช่นเดียวกัน ราหับหญิงโสเภณีก็ถูกชำระให้ชอบธรรมเพราะการประพฤติไม่ใช่หรือ เมื่อนางได้ต้อนรับพวกผู้สอดแนม และส่งเขาทั้งหลายไปโดยทางอื่น 26 กายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นตายแล้วอย่างไร ความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติก็ตายแล้วอย่างนั้น เนื้อหา หลายปีก่อน นักศึกษาคริสเตียนบางคนในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งมาหาผมและพูดว่า เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเราที่อยู่ในกลุ่มมิตรภาพมักจะล้มเหลวเสมอ ผมตอบพวกเขาว่า อาจเป็นเพราะว่าในเวลาที่พวกท่านควรจะเรียน พวกท่านอยู่ในกลุ่มมิตรภาพ พวกเขาพูดว่า มีเขียนไว้ไม่ใช่หรือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงช่วยพวกเรา ผมตอบว่า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่พระคัมภีร์กล่าวว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเตือนใจพวกท่านถึงสิ่งที่พวกท่านได้เรียนรู้ไปแล้ว แต่ถ้าท่านไม่เรียนรู้อะไรเลยและสุดท้ายก็ล้มเหลว หลังจากที่พระองค์ทรงลงโทษท่านแล้ว พระองค์จะทรงปลอบโยนท่าน ท่านที่รัก การจะดำเนินชีวิตในพระพรของพระเจ้า ความเชื่อต้องควบคู่ไปกับการกระทำ ตัวอย่างเช่น ในลูกา บทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึง 9 1 ต่อมาขณะที่พระองค์ทรงยืนอยู่บนฝั่งทะเลสาบเยนเนซาเรต และฝูงชนกำลังเบียดเสียดพระองค์เพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านั้น 2. พระองค์ทอดพระเนตรเห็นเรือสองลำจอดอยู่ที่ริมฝั่งทะเลสาบ แต่ชาวประมงขึ้นจากเรือแล้วและกำลังซักอวนอยู่ 3. พระองค์จึงเสด็จลงเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือของซีโมน ทรงขอให้เขาถอยออกไปจากฝั่งหน่อยหนึ่ง แล้วพระองค์ประทับลงสอนฝูงชนจากเรือลำนั้น 4. เมื่อพระองค์ตรัสสอนเสร็จแล้ว จึงตรัสกับซีโมนว่า จงถอยออกไปที่น้ำลึก แล้วหย่อนอวนลงจับปลา 5. ซีโมนทูลตอบว่า อาจารย์ เราทอดอวนมาตลอดทั้งคืนแล้วไม่ได้อะไรเลย แต่ข้าพเจ้าก็จะหย่อนอวนลงตามคำของท่าน 6. เมื่อพวกเขาหย่อนลงแล้วก็จับปลาได้จำนวนมากจนอวนของเขาเริ่มจะปริ 7. พวกเขาจึงทำสัญญาณบอกเพื่อนๆ ที่อยู่ในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วย พวกเขาก็มา และได้ปลาเต็มเรือทั้งสองลำจนเรือเพียบ 8. เมื่อซีโมนเปโตรเห็นอย่างนั้นแล้ว ก็ทรุดตัวลงที่เข่าของพระเยซูทูลว่า นายเจ้าข้า ขอท่านไปให้ห่างจากข้าพเจ้าเถิด เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป 9. เนื่องจากเขากับคนทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันประหลาดใจเรื่องปลาที่เขาจับได้นั้น พระเยซูเสด็จมาหาเปโตร ผู้มีเรือและขอให้เขายืมเรือไปชั่วขณะหนึ่ง หลังจากเทศนาบนเรือ พระเยซูทรงบอกให้เปโตรทอดแหลงในทะเลเพื่อจับปลา หากเปโตรไม่ได้ทอดแห เขาก็คงไม่เห็นพระสิริของพระเจ้า หากเขาเพียงกล่าวว่า ข้าพระองค์เชื่อพระองค์ พระเยซู ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่ง และปฏิเสธที่จะเชื่อฟังคำสั่งสอนง่ายๆนี้ เขาคงกลับบ้านมือเปล่าในคืนนั้น แต่เขากลับกล่าวว่า ตามพระดำรัสของพระองค์ เพราะพระองค์ตรัสกับข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะกระทำตามพระดำรัสของพระองค์ เขาจึงก้าวเดินด้วยความเชื่อและลงมือทอดแหลงในทะเล จากนั้นเขาก็จับปลาได้มากมายจนแหปริ ผู้ที่นำการกระทำมาเสริมความเชื่อของตน ย่อมประสบกับปาฏิหาริย์ แหปริ อีกตัวอย่างหนึ่งของบุคคลในพระคัมภีร์ที่นำการกระทำมาสู่ความเชื่อของตนคือหญิงที่เป็นโรคตกเลือดในลูกา บทที่ 8 ข้อที่ 43 ถึง 48 43 มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคตกโลหิตมาได้ 12 ปีแล้ว และใช้ทรัพย์ทั้งหมดของนางเป็นค่าหมอ แต่ไม่มีใครรักษาให้หายได้ 44 หญิงผู้นี้แอบมาทางข้างหลังและแตะต้องชายฉลองพระองค์ของพระองค์ และในทันใดนั้นโลหิตที่ตกก็หยุด 45 พระเยซูจึงตรัสถามว่า ใครแตะต้องเรา เมื่อทุกคนปฏิเสธ เปโตรจึงทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ ฝูงชนที่อยู่ล้อมรอบพระองค์กำลังเบียดเสียดพระองค์ 46 แต่พระเยซูตรัสว่า มีคนหนึ่งแตะต้องตัวเรา เพราะเรารู้สึกได้ว่าฤทธิ์ซ่านออกจากตัวเรา 47 เมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าไม่สามารถจะซ่อนตัวต่อไปได้แล้ว นางก็ตัวสั่นเข้ามาหมอบกราบพระองค์ ทูลพระองค์ต่อหน้าทุกคนว่า นางแตะต้องพระองค์เพราะสาเหตุอะไรและหายโรคได้ในทันที 48 พระองค์จึงตรัสกับนางว่า ลูกหญิงเอ๋ย ที่หายโรคนั้นก็เพราะลูกเชื่อ จงไปเป็นสุขเถิด หญิงโลหิตตกไม่เพียงแต่รู้ว่าพระเยซูทรงแบกรับการเจิมรักษาโรคเท่านั้น แต่เธอยังฝ่าฝูงชนจำนวนมากเพื่อสัมผัสชายฉลองพระองค์ของพระองค์ ผลที่ตามมาคือเธอหายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เธอทนทุกข์ทรมานมา 12 ปีในทันที หากท่านไม่ได้ทำอะไรที่สอดคล้องกับความเชื่อที่ท่านอ้างว่ามี ความเชื่อนั้นก็ตายแล้ว ท่านไม่สามารถนั่งอยู่ในบ้านและอธิษฐานขอทำงานโดยไม่ได้สมัครงานใดๆ เช่นเดียวกัน ท่านไม่สามารถวางใจพระเจ้าเรื่องวีซ่าไปต่างประเทศได้ หากท่านไม่มีแม้แต่หนังสือเดินทางระหว่างประเทศ จงทำให้ความเชื่อของท่านมีชีวิตขึ้นมาโดยการเพิ่มการกระทำเข้าไป ความเชื่อที่ปราศจากการกระทำก็ตายแล้ว ประเด็นปฏิบัติ จงดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในสิ่งที่ท่านวางใจพระเจ้า